ดนี้
เจ้า
นะโม ตัสสะภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะ วะโต อะระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เอามาบัดนี้เจริญพรผู้รอทาง โยมสัทธรรมผู้ล้อมนางโยมแม่เอ๋ยในมือนี้โปรดงับปากห้ามงับดัง ยังงับดังได้แม่เฒ่าเด้อ ลมหันอุ้มสันบ่แก่ในเม็ดผู้ใหญ่ๆ หูมีฟังตายจองดอกมา เพ่ดอกเพื่อมองนาง มาแล้วเด้อโยมแม่ มาเอกแล้วเด้อโยมพ่อ มาแล้วเด้อพี่น้องนักเทศน์จารย์สำรอง เนี่ย ภาษีบ่บอกซื้อผลุยไปละแม่ดีเอ้ยซื้อข่อยก็ได้เอา ได้บอกละสามตัวเนาะ เอาน้อแม่ถ้าหลานมาก็เห็นเลย ถ้าบ่มา บ่เห็น ซ้ำ แม่ โอ้ยน้อแม่แม่นว่ากายสีดำกะบ่ดำคือหมอเหลือคือต่อกลางให้ดำแต่ไก่บ่ดำใจดำรู้จักอาบน้ำบ่ดำเป ขี้ทานไป นะ ในเมนี้พวกโยมพ่อโยมแม่บ้านโนนจานจิตอยากได้ก็หากได้รับสมดังใจหวัง ได้เจ้าหัวล้านจานสำรองคนดังนักเทศยังคนโก บ่ต้องเหลียวหาดอกแม่มันบ่มีดอกมองโก้คอยว่าใส่ซื่อๆอ้าวน้อแม่บ่แม่นไฟบ่แม่นโมดังอีลีลาแม่ใหญ่ ขันไปเทศงานใดขันมีเครื่องเทศใจ กับเพิ่นเล่งเครื่องให้ต้องดังแท้บ่แม่นไฟ นะดังของหลานนั่นกำมีซ้ำจอยบ่ดังแม่บ่ดังตัว บ่ดังมองบ่ดังเหมือนเอินฟ้าดัง ดอก ลานนะ ความสำราญนำมาให้จึงใจขยมทานอาจนำความลำคาญถึงฟรีฟรีก็ยอมได้ พอเพียงลารอก่อนเอง นะ แสงโลดเด้อกันขี่ลาย แต่หำนายสำลองลาน อย่ายิ้มนานเด้อ มากสิลดลงพื้นนะความลือนวดสาสู่ฟังฟังโดยหูทั่ว โยมแม่เอ้ยตกวันหัวเชิญเจ้าหัว หมดอ่อนซ้อนเจ้าอย่าให้เสียดายก่อนตอนน้ำตาดอกแม่เอ้ย นะหลานสำรองมาแล้วจางจานสำรอง มาแล้วจ้าเชิญมาเบิ่งให้มันคักเด้อแม่เด้อไผรู้จักจังเคยเห็นผู้บ่เคยจำไม่เห็น ไผอยากจองให้จองได้ ไผอยากจองเชิญจองได้จองเอาไปเทศงานใหม่ จองจังไรกะจองไปแต่ห้ามจองไม่ทาคา สำรองนี้บ่แม่น โอ้ยรู้จักดีตลอดทั่ว ฟังนักเทศคนจน มาตามคำนิมนต์เจ้าภาพงานมาตัวตุม นะหวังขึ้นชมน้ำทานเจ้าของงานเจ้าภาพแต่งมาเมนี้เจ้าหัวหลันท้องปน จานสำรองจันสมพรนำในทานพื้นบ้าน มีคุณค่านับปราณมาเทโปรดญาติ ตรองทวน แม่ อ่านขบวนแล้วละนาสัตว์ทายโย โอ้ อย่ามันใจขาดเพราะไงกับว่าตีข้องเอิญเนี่ยเนาะเนาะ แต่ละข้องเอามาทำไม เอาเนาะแม่มาบัดนี้โดลาทานผู้ยากแรมนาง โดลาทานผู้ยากแรมผู้ที่โทษเป็นกรรมดอกแม่เอ้ย นางว่ากุศลหมดเนียมน้ำตอนพระลาบอกมาสวยนางผู้ที่ตกลงหวยเสียงไว้ไว้โทษตาฟังน้อยมน้อมนางผู้ดังเมือบกระโทษดังผู้ปากกองโทษปากกองผู้หลังแอนโทษดากเงียน ดากเงียน นาง น้อยมแม่เหตุเฮาทุกข์ยากแค้นมันมาจากแนวใด ไล่ต้นต่อหรือจังน้อ จังคอยโฆษณาเว้านา การทำนาบ่มันเข้าโทษนาเฮา เลิกไว้แก่ โทษขันโคเลิกกันแท้โทษดินและโทษฟ้ามนาสอกหาพอแล้วไปนอนนา โยมพ่อเอ๋ยโยมแม่เอ๋ยถ้ายังสอกบ่พอรอฟังเบิ่งจักประเดียวเด้อแม่เด็กนะ เดี๋ยวก็เห็นความจริงสิ่งที่พาเราเข้าถูกสิ่งที่พาเฮาให้เนี่ยพระจอมไตรพันตัดแจง ตะแลงการออกตรอกยำเปิ้นยังว่าเกิดจากบุพเพกรรมสิ่งเฮาทำก่อไว้แต่ใน ครั้งอดีตการ นะ เฮาเฮ็ดไว้จังใดมันก็ได้จังสันบ่วันเลขกันนี้หาย น้อโยมแม่น้อโยม พอพวกนักปราชญ์ทั้งหลายเพิ่นก็เอิ้นว่าใส่แนนจองมาแต่ทั้งฝ่า ตามหลันมาโลดท่อหน้าสีน้ำผ้าเถือกมองแมนเรื่องใส่แน่นหน้าแกนพ่อกวีตีนอแต่งแต้ม แซมสอน นะ ตอนพญาแล้วละนาสัตทายโ ก่อนท้องลูกกำผ้ายินแม่ว่าดอกขานไข่ เกิดสงสัยในคำจาเมื่อได้เห็นดอกนิ้วหอนนาง อ่อนซ้อนดี อ่อนซ้อนไข่ จากว่าหนาวเลยไอ้แม่นไผ่นอปันแต่ง น้อโยมพ่อน้อโยมแม่จากไผปันดอกแตงไข่ปวเป็นหน้าเงือดแห้งดอกเงือดแห้งนะอ่อนซ้อนเออปัวมาแข็ง สังเกอออกหน่วยเป็นพวงนะ อ่อนซ้อนหลายแต่เขากวงยังงอกเงยเนาะเป็นพวงนะ ก่อนท้องเอ้ยว่าที่ว่าปาดกลับให้ ว่าที่บ่อยากไป กันรามาให้กลับจากอยู่เสือว่าสิ่งเฮาบอกหูบ่ถามสวบัดทางสวง นะโอ้ยน้อแม่ เห็นดวงใสบุญไหมเจ้านั้นว่ากี่ไกลเดือนเนี่ยเฮียนสันตัวบางคนเศร้า จะสุจาไปเป็นเหล้า น้อแม่เอ้ยเจ้าคือสงบ่กินเหล้ายังคือเมาเว้าปวนแปล แม่เอ้ยแม่ขันสิว่าเจ้าแก่โจหลงลืมสันเลยเจ้าคือเท่าบ่กี่ปีแม่เอ้ย นาง แม่เอ้ยแม่อยู่ดีๆที่มาบังคับให้มากมีกับกายเป็นแตงโม นะ โอ้ว่ามันเหลือเวใส่มีกระน้ำอยู่คือ มี นกกาเบากลายเป็นแหงหัวจิงแข้งบอนกลายเป็นหัวคา แม่เอ๋ยแม่ปลากะคงสิเป็นปลา มอนเป็นนกเต่าใดอย่าจะเบา เมื่อยค้างนะ คำที่แม่นั้นเอ่ยอ้างเป็นแบบอย่างประเพณีจึงให้หาเอาปอมาดผูกศอกมาไปซ่อนไว้ แม่เอ๋ยแม่เสียมเปิ้นมีไว้กดแง่บักจกดวงแปะแปะกันมีไว้ถ้าจับสาวสิ่งห้อยไข่ตาขาวเอ็ดน้ำคำเจ้า เบาตนข่อยเอ็ดบ่เป็นดอกแม่เอ้ย นาง น้อแม่เอ๋ยกันมาเจ้าเบา เล่นบัดกงดังคือจริงจังเนี่ยคนบ่ฟังสิ่งว่ากวนเรียบหมดเจ้าอย่าจ่าตานนะ แนวสู่ตนตัวเจ้าเรียบเอาเมียให้คอยพาง แม่เอ๋ยแม่ใครก็แนะแนวทางนะให้หาพ่อผูกศอกไป เลี้ยวไหลนอง ยาสุจาแล้วละนา เอกแม่เอ๋